ส่วนใครที่กำลังรอที่จะไปร่วมกิจกรรมวันแรกสำหรับค่ำวันนี้นะครับนั่นก็คือกิจกรรม MONO29 PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสี่ The Fantastic Beach นะครับก็พร้อมแล้วครับสำหรับการส่งมอบความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนนี้เป็นวันแรกครับก็เตรียมพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงเย็นวันนี้แล้วครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่บริเวณชายหาดพัทยากลางที่จังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งถูกเนรมิตอย่างยิ่งใหญ่ครับสวยงามครับในงาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสี่ The Fantastic Beach ครับที่จะเริ่มขึ้นวันนี้เป็นวันแรกทั้งร้านค้าร้านอาหารและจุดลงทะเบียนบรรยากาศนั้นเริ่มคึกคักแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับบรรยากาศหน้างานครับถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับแต่ก็มีกลุ่มแฟนคลับของศิลปินท่านต่างๆเนี่ยเดินทางมาจับจองพื้นที่กันแล้วครับโดยกลุ่มบรรดาแฟนคลับบอกว่ารู้สึกประทับใจครับที่ปีนี้เนี่ยเวทีอยู่ริมชายหาดเลยแล้วก็จัดได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆครับ
ศรีราชาค่ะ
ครับวันนี้เห็นมารอกันตั้งแต่เช้าต้องการมาให้กำลังใจครับวันนี้
ใช่ มาให้กำลังใจบัสค่ะ
วงบัสนะครับผมครับผมเป็นไงบ้างเห็นบรรยากาศเวทีวันนี้ละ
บัส เวทีใหญ่มากค่ะ แล้วก็แบบตื่นเต้นมากเพราะว่ามาแต่เช้าก็คนเยอะ
สำหรับกิจกรรมก็จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับและมีพิธีเปิดพร้อมการแสดงโชว์ที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่แล้วก็อลังการรวมไปถึงการแสดงพลุเฉลิมฉลองตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปและนอกจากนี้นะครับก็จะมีศิลปินที่ทยอยกันขึ้นเวทีส่งมอบความสุขจะเปิดเวทีวันนี้ด้วยคุณส้มมารีตามมาด้วยนนทนนท์สล็อตแมชชีน บี ยู เอส แล้วก็ปิดท้ายด้วยความสนุกจากวง Three Man Down ครับ นักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมกิจกรรมก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อี ทู ไนน์ นะครับได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android ครับเพื่อกรอกข้อมูลเพื่อนำ คิว อาร์ Code เข้าร่วมงานและที่สำคัญครับอย่าลืมครับเราจะได้ร่วมลุ้นรับรางวัลต่างๆอีกมากมายด้วยครับ